สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันสั้นๆครับว่า เรามั่นใจไหมครับ ว่าเราไม่ได้กำลังทำร้ายคนที่เรารัก ด้วยคำว่าห่วงใยอยู่ครับ ในฐานะที่ผมเป็นพ่อคนเนาะนะครับ จริงๆแล้วกระบวนการของความรักและความห่วงใยเนี่ยครับ มันต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเชื่อมั่นด้วย เคยได้ยินประโยคนี้ไหมครับว่า ถ้าเราไม่กางปีกให้สุด เราจะไม่รู้หรอกครับว่าเราเองบินสูงได้แค่ไหน จริงๆประโยคนี้เป็นประโยคที่เราเอาไว้บอกกับผู้คนอื่นใช่ไหมครับว่าตัวเขาเองครับยังมีศักยภาพที่ซ่อนเร้นอยู่ แล้วก็ใช้ความพยายามกับศักยภาพนั้น แล้วเขาจะประหลาดใจว่าเขาสามารถประสบความสำเร็จในสิ่งที่ต้องการได้ อันนั้นคือในมุมมองที่เราบอกคนอื่นครับ แต่ถ้าในมุมมองที่เราบอกตัวเองหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าจริงๆแล้วเราเองก็ไม่รู้จริงไหมครับว่าที่สุดแล้วศักยภาพของเราที่มันซ่อนอยู่ครับ มันจะมีมากมายถึงเพียงไหน นั่นแปลว่าจริงๆแล้วครับ เราเองก็ไม่ได้รู้ศักยภาพของตัวเราเองจริงๆ ถ้าเราไม่พยายามถึงที่สุดจริงไหมครับ แล้วในกรณีเดียวกันครับ ในฐานะพ่อแม่ ในฐานะ upline ที่ดูแล downline ครับ เรามั่นใจได้ยังไงครับ ว่าศักยภาพของคนของเราครับทำได้แค่ไหน หลายครั้งครับ เราพยายามที่จะห่วงใยผู้คน ห่วงใยลูกของเรา ห่วงใย downline ของเรา ด้วยการบอกว่าเขาไม่ต้องทำสิ่งนั้นหรอก มันยากเกินไป ไม่ต้องทำสิ่งนี้หรอก มันหนักเกินไป หรือเขาทำเรื่องนั้นไม่ได้หรอก เพราะว่าเขายังเด็กเกินไป หรือเขาทำสิ่งนี้ไม่ได้หรอก เพราะว่าเขาอายุมากเกินไป จริงๆแล้วครับ ความห่วงใยเป็นเรื่องที่ดีครับ แต่ว่ามันต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเชื่อมั่นด้วย เราไม่มีวันรู้ครับว่าแต่ละคนลูกของเรา องค์กรหรือ downline ของเรา เขาจะมีศักยภาพถึงเพียงไหนครับ พ่อแม่ที่รักลูกครับ เป็นพ่อแม่ปกติธรรมดา upline ที่รัก downline ก็เป็น upline ปกติธรรมดา แต่พ่อแม่ที่รักลูกแล้วเชื่อมั่นในตัวลูกครับ เป็นพ่อแม่ที่ยิ่งใหญ่ upline ที่เชื่อมั่นในตัว downline ว่าเขามีศักยภาพมากกว่าที่เขารู้ นั่นคือสุดยอดของ upline ครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อย่าปกป้องคนของเรามากเกินไป ลองให้เขาใช้ศักยภาพถึงที่สุดหรอกครับ ไม่ว่าตัวเราหรือตัวใครก็ตามครับ เราไม่มีวันรู้ครับ ว่าเราจะบินสูงได้แค่ไหน ถ้าเราไม่กางปีกให้สุดครับ เชื่อมั่นในตัวผู้คนครับ แต่ที่สำคัญที่สุดเชื่อมั่นในตัวเองครับ